ทำแบบนี้แล้ว เสริมโชคลาภเรียกเงินเข้ากระเป๋า ไม่อดไม่อยาก มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดชาติ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ชีวิตคนเราตอนช่วงดวงตก มันจะแย่ได้แค่ไหนกัน ทำดีแทบตาย สุดท้ายนายไม่เห็น พอเก็บเงินได้ ก็มีเรื่องต้องใช้มันทุกที หามาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้น ถ้าที่ผ่านมา ท่านผู้ฟังทำเต็มที่แล้ว แต่ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย คงต้องหาทางออกให้กับชีวิตกันสักหน่อย แสงสว่างปลายอุโมงค์เริ่มเปิดแล้ว ขอต้อนรับคนดวงตกทุกท่าน สู่ศาสตร์แห่งความเชื่อ ใช้ตัวช่วยหนุนดวงที่มันตกตกอยู่ ให้มันขึ้น ขึ้นมาโดดเด่นอีกครั้ง และหากอยากมีเงินมีทอง ต้องขยันทำมาหางาน หากิน แต่ถ้าหากว่าต้องการที่พึ่งทางใจ หลายคนก็อาจจะมองหาเครื่องราง หรือที่การมู เพื่อนำมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้มีแรงทำงานหาเงินกันต่อ และเพื่อความเป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิต วันนี้เรามีคำแนะนำ ทำตามแบบนี้แล้ว จะช่วยเสริมเรื่องโชคลาภให้คุณมั่งมีมากกว่าที่เคยเป็น แล้วเตรียมรวยแบบไม่คาดฝันกันเลยค่ะ หนึ่ง กระเป๋าสตางค์ เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่เสมอ ในวันขึ้นปีใหม่ หรือช่วงตรุษจีน เช็คสีที่ถูกโฉลกกับวันเกิดก่อนสักนิด เพื่อความคลัง จากนั้นใส่เงินจำนวน เก้าร้อย หรือ เก้าพัน หรือเอาที่เรามี แต่เน้นที่ลงท้ายด้วยเลขเก้า ในกระเป๋าไว้สักวัน หนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆ เพื่อเอาเคล็ดเอาเลิกเอาชัยค่ะ สอง หันเตียงให้ถูกทิศ มาที่ศาสตร์ของทางจีน ในการปฏิบัติตนตามหลักฮวงจุ้ยดูบ้าง ในเรื่องการทิศทาง การตั้งเตียงนอน ตามตำราบอกไว้ว่า อย่าตั้งเตียงนอน โดยเอาหัวเตียง หันไปชนกับผนังห้องน้ำ เพราะจะทำให้เสื่อมโชค รีบกลับไปเช็คเตียงที่บ้านตัวเองด่วนเลยนะคะ ว่าหันถูกทิศทางแล้วหรือยัง ถ้าหันไปทางทิศตะวันออกได้ จะดีมากๆค่ะ สาม ทำความสะอาดห้องครัว ตามความเชื่อแบบจีนว่าเอาไว้ว่า ถ้าห้องครัวเปรียบเสมือนแหล่งทรัพย์สิน ยิ่งห้องครัวคุณมีอาหารอยู่ตลอดเวลา สะอาด น่าใช้งาน ก็จะช่วยนำพาโชคเข้ามาสู่ชีวิตของคนที่อยู่อาศัย ดังนั้นให้หมั่นดูแล ปัดกวาดเช็ดถู และจัดข้าวของเครื่องใช้ในครัวให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อเรียกสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองค่ะ สี่ เช็ดกระจกให้สะอาดอยู่เสมอ กระจกที่ขุ่นมัวก็เหมือนช่วงชีวิตที่มืดมน อีกทั้งในความเชื่อเรื่องของกระจกนั้น กระจกคือสิ่งที่ช่วยสะท้อนความโชคร้ายให้ไกลจากชีวิต เราจึงควรที่จะขัดถูกระจกในบ้านให้สะอาดใสอยู่เสมอ ถ้าปล่อยให้กระจกขุ่นมัวเป็นประจำ ดวงชะตาของคนในบ้านจะหม่นหมองทำอะไรไม่ขึ้นเลยค่ะ ห้า พลังของการให้จะช่วยเสริมความดีแบบไม่มีวันจบสิ้น อีกทั้งการให้เป็นรูปแบบของการสะสมความสุขในระยะยาว เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นที่ให้ผลดีกลับสู่ตัวเอง แล้วจะเห็นว่ามีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของเงินในกระเป๋านั่นเอง หก บริจาคเลือด เป็นอีกหนึ่งของช่องทางการให้ที่สามารถสร้างประโยชน์ต่อชีวิตผู้อื่นได้อย่างมาก การบริจาคเลือดเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมดวงความดีได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเลือดที่เราบริจาคไปนั้นจะถูกนำไปช่วยชีวิตผู้อื่นได้อีกมากมาย โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่มักจะมีความต้องการเลือดเพื่อนำมาช่วยชีวิตคน เจ็ด ให้อาหารสัตว์ การแบ่งปันก็เช่นกันค่ะ หรือเรียกอีกอย่างว่าการทำทานก็ได้ ลองแบ่งอาหารและน้ำให้แก่สุนัขหรือแมวจรจัดที่ผ่านตาเราเข้ามา เลี้ยงน้องด้วยของกินเล็กๆน้อยๆให้น้องได้พออิ่มท้อง ก็ถือเป็นการสะสมพลังบุญได้แล้วค่ะ และเพื่อความเป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิต วันนี้เรามีเคล็ดแนะนำ มีการพกสิ่งเหล่านี้ในกระเป๋าเงิน จะนำพาความโชคดี มั่งคั่งร่ำรวย ไม่อดไม่อยาก มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ มาลองรับฟังและทำตามดูกันค่ะ ซึ่งมีความเชื่อกันว่า หากพกข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ด เอาไว้ในกระเป๋าเงิน จะเป็นสิ่งที่ช่วยดูดซับเข้ามาได้ อีกทั้งยังนิยมนำมาใส่ในถุงซิปล็อก ไว้กับแบงค์อะไรก็ได้หนึ่งใบ ที่ลงท้ายด้วยเลขแปด พร้อมกับสวดพระคาถาเงินล้าน และพกติดตัวเอาไว้ ก็จะช่วยเรียกโชค เสริมทรัพย์ พาเงินเข้ากระเป๋าสตางค์แบบรัวๆกันเลยค่ะ พกข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ด นำข้าวสารจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ด และแบงค์ยี่สิบ หรือแบงค์ร้อย ที่ลงท้ายด้วยเลขแปด ใส่ไว้ในถุงพลาสติก ถุงซิปล็อก หรือกระเป๋าใบเล็กๆ แล้วพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ ซึ่งข้าวนั้นเป็นสิ่งที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ก็มีความเชื่อกันว่าจะช่วยดูดซับให้เข้ากระเป๋า และช่วยในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยให้มีความระมัดระวังมากขึ้น แบงค์ธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลขแปด อีกหนึ่งสิ่งที่เชื่อกันว่า หากพกในกระเป๋าเงินแล้วจะช่วยเรียกทรัพย์นั่นก็คือ แบงค์ธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลขแปด เมื่อทำตามนี้แล้วก็ให้ท่องคาถาเงินล้านและให้ว่าตามนี้ค่ะ สัมปจิต ฉามินา สังสิโม พรหมจะ มหาเทวา สัพเพยคา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตภา หุหติ พุทธ มะอะอุ นะโม พุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธสะ มานีมามะ พุทธสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ ใครๆก็อยากมีกินมีใช้ อยากร่ำรวยเงินทอง แต่คนเราจะร่ำรวยได้ ต้องขยันทำมาหากิน และรู้จักใช้ รู้จักเก็บ ที่สำคัญต้องประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนใคร และแบ่งเงินทำบุญ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้กับผู้ยากไร้ ตามบางโอกาส เท่านี้เงินก็จะอยู่กับคุณไปได้นานๆแน่นอนค่ะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังที่ได้รับฟังไปนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมาบังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชคมีลาภคุณพระรักษา เทวดาคุ้มครองสาธุ